เราจะไปไหน เราจะทำอะไร อย่าลืมตัวลืมใจ ว่าเราเป็นอิสลาม เช้าออกไปจากบ้านฉันเดินผ่านร้านเห็นเพื่อนกินเหล้า กินกันตั้งแต่เช้า
แล้วมาพูดถึงเมียรอบเมียรอบก็คือสถานที่ที่ท่านอิหมัมเนี่ยจะยืนนำละหมาดนะครับในสมัยก่อนเรายังไม่มีเรื่องของไมโครโฟน
เอออันเนี้ย อืม ถูกต้อง
นะฮะตรงนี้ใช่ครับใช่ครับก็จะใช้การกล้องเสียงนี้สะท้อนกลับไปหาข้างหลัง
มันจะต้องใช้ความก้องเสียงตรงนี้ อืม
ให้ให้ผู้ที่ตามละหมาดตามเราเนี่ยประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามเราเนี่ยได้ยินนะครับก็จะเป็นเป็นหลักการวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งที่คนในสมัยโบราณก็เป็นเป็นกุศโลบายใช่ครับที่ที่ใช้กันทั่วมาหลายๆที่
ได้ยิน ใช่ใช่ หลายๆที่นะมัสยิดหลายๆที่ก็จะตรงตรงจุดอย่างเงี้ยจะพยายามทำให้มัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแต่จริงๆแล้วของอินเดียจะไม่ได้กั้น อินเดียเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยปล่อยโล่งเลยอ่าแล้วก็เสียงสะท้อนนี้
ปล่อยเลย อืม เสียงสะท้อนแล้วกลับมาทางนี้ถูกต้อง
กลับออกไปใช่ครับผมครับก็อันนี้ก็คือว่าจะเป็นลายที่ที่เป็นลายโมกุลโบราณจะใช้เป็นดอก
เออใช่พอเห็นเป็นลายมันจะเป็นลายสีนี้หมด
ใช่ครับผมใช่ครับเป็นดอกเอ่อเขาเรียกว่าดอกถ้าถ้าทางอินเดียเขาจะเรียกดอกนี้ว่าดอกเบญจมาศ
เบญจมาศ
แสดงถึงเกียรติยศ
อืม
เกียรติยศนะครับเนี่ยครับลายดอกเนี่ยนะครับผมนะฮะในในสมัยสมัยโมกุลโบราณจะใช้ดอกนี้เป็นตัวแทนของคำว่าเกียรติยศก็คือตรงนี้ก็คือเรียกว่ามิมบัตมิมบัตก็คือที่แสดงศาสนธรรมของท่านคอเตตนะครับที่แสดงศาสนธรรมก็จะจะขึ้นไปแสดงศาสนธรรมครับซึ่งก็เหมือนกันก็คือว่าถ้ามีแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าพระมหากษัตริย์มาในหลวงรัชกาลที่สามหรือพระองค์เจ้าทัตพระองค์เจ้าดิษมาเยี่ยมเยียนก็จะเชิญพระราชดำเนินนั่งที่บัลลังก์นี้ที่มิมบัตนี้ครับผม
อืม ขึ้นไปนั่งตรงนี้ วันนี้ อืม
ก็นี่คือแบบเดิมๆเลยครับผมแต่ไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่าง
อันนี้ อ่าอ่าอะไร
นะครับ ก็คือนี่ครับ chandelier chandelier นี่เป็น chandelier สมัยรัชกาลที่ห้าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้นะครับซึ่งมีอยู่สองอันเท่านั้น
ที่ที่ที่นี่
ที่นี่กับที่วัดพระแก้วเท่านั้น
วัดพระแก้ว
ใช่ครับผมซึ่งก็คือเข้าบ้านไม่ได้นะครับเพราะถ้าคือจะเข้าบ้านมันใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
chandelier ที่ในสมัยนั้นเลยแล้วก็ดำรงไว้อย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คือนี่ครับ ซุ้มเป็นพานพุ่ม
นี่นะ
พานพุ่มเนี้ยเป็นแบบฉบับที่เราจะไม่ได้เห็นทั่วไปเพราะว่า
เออเป็นรูปพานพุ่ม ใช่ไปมัสยิดจะไม่เห็นแบบนี้
ใช่ครับก็คือในหลวงรัชกาลที่สามทรงพระบรมราชานุญาตให้เราได้ใช้พานพุ่มแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นพานพุ่มที่เป็นสไตล์ส่วนของพระองค์แล้วก็รัศมีข้างบนด้วย จะไม่เห็นรัศมีแบบนี้ที่ไหน
ใช่ใช่
ก็คือเป็นรัศมีที่ในหลวงรัชกาลที่สามนั้นท่านใช้ส่วนพระองค์
อื
นะครับนี่คือประวัติที่ผมได้รับมานะครับผม
ครับผม
เราเป็นอิสลามต้องทำตามอัลกุรอานละหมาดห้าเวลาทุกวัน รอมฎอนก็อย่าได้ลืมกันไม่มีชนชาติ
มีมีคนมาศึกษาอย่างนี้บ้างไหม
ครับ มีมีมาตลอดเลย
คนรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะเพราะจริงๆเราอยากให้สานต่อแบบนั้นไง
มีตลอดเลย ครับมีตลอดเลยก็คือมาไม่ว่าจะเป็นจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาหมดเลยครับราชภัฏ
อืม ราชภัฏตรงนี้ด้วยสมเด็จบ้านสมเด็จด้วยอะไรด้วย
มาหมดครับผมมาเพื่อพระสมเด็จธนบุรีครับมาหมดเลยก็มามาศึกษาตรงจุดนี้เพื่อที่ว่า
ธนบุรี มันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ
จะ วิชาประวัติศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์
อืมมันเป็นประวัติศาสตร์ด้วยแล้วและ
ครับและวิชาประวัติศาสตร์
ที่สำคัญก็คือประเทศเราอยู่ร่วมพออยู่ร่วมเนี่ยผม
ใช่ครับผมเป็นพหุวัฒนธรรม
ผมอยากให้ทุกศาสนาเข้าใจกันถ้าเข้าใจมันก็จะอยู่อย่างมีความสุข
ใช่ครับ ครับผมยังมีอีกอันนึงที่ผมจะพลาดไม่ได้เลยก็คือโคมโคมตราด้านหน้านะครับโคมตราต้องขออนุญาตถ่ายย้อนไปนิดนึงนะครับเป็นโคมตราของทาง
อ่าผ่า คืออันไหนที่บอกและอันไหนที่ที่นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน
ที่ในหลวงรัชกาลที่สามนะครับก็คือมาแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ห้านั้นทรงพระราชทานให้เพราะว่ามีที่มาที่ไปที่ที่ในตั้งแต่ผ่านในสมัยพระองค์มาก็จะเป็นโคมตานี้นะครับที่เป็นโคมตาทำด้วยทองเหลืองทั้งอันเลยนะครับ
ที่ห้อยเนี่ยนะ อ่า อ๋อนี่คือทองเหลืองแท้
ใช่ครับทองเหลืองแท้ทั้งอันเลยนะครับก็จะจะมีความสวยสดงดงามนะครับแล้วก็จะได้เฉพาะ
อืม
มัสยิดที่ ดำรงไว้ซึ่ง คุณค่าของความเป็น มัสยิดโบราณเก่าแก่เกินหนึ่งร้อยใช่ครับใช่ครับเกินหนึ่งร้อยปีครับผม
ต้องมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ต้องมีอัตลักษณ์ไว้โบราณไว้ เพราะว่าจริงๆมัสยิดเนี่ยมันมีหลายที่นะในประเทศไทยที่มีอายุเยอะแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ความเป็นมาแต่อย่างที่เนี่ย
ครับ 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 ครับผม ใช่ครับ
คนเราจะคุ้นชื่อมาตลอดนะคนจะพูดถึงไปตึกแดงเดี๋ยวไปตึกแดง
ใช่ครับ อ่า ผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนี่ไงไอไอในฝ้าเนี่ยนะฮะ
อ่าบน
ฝ้าเนี่ยมันไม่ใช่ฝ้ากระดาษ นี่เป็นฝ้าตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่สามเลยก็คือทำจากแผ่นทองเหลืองผสมดีบุก
อืม อ๋อแผ่นฝ้าเนี่ยนะ
แผ่นฝ้าเนี่ยฮะเป็นทองเหลืองผสมดีบุกนะครับ
อืม มันถึงอยู่ได้นานอย่างนี้
อ่าประมาณห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซนนะครับแล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าตอกลาย ตอกลายด้วยมือ
อ่าอ่าใช่เพราะมันปูดขึ้นมาแสดงว่าต่อให้มันปูด
ใช่ครับตอกลายด้วยมือครับผมไม่สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องจักรยังไม่มีอะไรใช้การตอกลายด้วยมือแล้วก็ทำรวมถึงขอบทองตรงนั้นทั้งหมด
อ่า อ่า ใช่
เป็นเป็นทองเหลืองผสมดีบุกทั้งหมด
อ๋อนั่นถึงว่านะ
ขอบทองบัวทั้งหมดเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับแล้วก็ผสมดีบุกแล้วก็ตอกลายด้วยมือ
อืม อืม
ครับผมซึ่ง
ก็นี่ไงถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็น
ซึ่งมันเป็นคุณค่าทาง
คุณค่าใช่
วัฒนธรรมคุณค่าทาง
แล้วเป็นการสืบสานต่อใช่ไหมสืบสานต่อมาตั้งแต่โบราณ
จิตใจใช่ครับสืบสานต่อมาครับ
ไม่แต่เข้าใจทำนะถ้าเราย้อนไปนะเขาเข้าใจคิดนะมันอยู่ได้นานด้วยนะ
ครับ ใช่ครับมันอยู่ได้นานมากครับผมแล้วมันก็แล้วมันก็หาที่ทำไม่ได้แล้วเลยต้องเข้า
มันดีตรงที่ว่าตรงนี้มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นวัฒนธรรมเดิมไง
เป็นเอกลักษณ์ใช่ครับไม้สักทองทั้งหมดทั้งหลัง
เอ้นี่เราบูรเราบูรณะมาบ้างกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ทั้งล่างทั้งบนนะครับไม้สักทอง บูรณะมาทุกจริงๆแล้วเนี่ย
เราทำทุกปีไหม
เรามีจริงๆแล้วข้อดีของเราก็คือริมแม่น้ำใช่ไหมครับมีความเย็นแต่มันก็มีข้อเสียในตัวของเขาเองก็คือว่าความชื้น
อ่า ใช่
ความชื้นของเขาอ่ะจะเข้ามาจะเห็นว่าสีเราเนี่ยต้อง renovate ตลอดทุกห้าปี
อืม
อ่าแทบจะทุกห้าปีถึงสิบปีเราต้อง
ต้องทำใหม่หมดเลย
renovate แล้วใช่ครับต้องทำใหม่ทั้งล่างทั้งบนอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง insert ภาพไปดูจะเห็นนะฮะมันจะค่อยๆซึมซึมซึมขึ้นมาขึ้นมาชั้นบนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเอ่อความชื้นที่ผ่านจากตัวไม้ได้ง่าย
อืม อืม
ก็อย่าได้ลืมกันไม่มีชนชั้นในอิสลามต้องรักอัลลอฮ์ต้องรักนบีต้องมีอัลลอฮ์ต้องมีนบีอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ศาส
ไม่เดี๋ยวผมถามนิดเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องตึกแดงอัน
ครับ ครับ
อันเก่าเนี่ยเมสเซียนเก่า
ครับ
ปัจจุบันจะทำเป็นอะไร
ปัจจุบันจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์อ่าตอนนี้เราทำเท่านี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ renovate นิดนึงเก็บงานเก็บสีหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็
แต่ให้ทรงไว้ซึ่งแบบนี้แหละดี
พื้นให้ทรงไว้ซึ่งแบบนี้เลยแต่ว่าแค่อาจจะเนี่ยขัดปงขัดพื้นข้างบนเป็นไม้สักทองเหมือนกัน
อืม
อ่าแต่ว่าข้างล่างเป็นปูนทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นเป็นเซรามิกนะครับฉะนั้นก็ก็มีเพิ่มเติมอยู่
ก็เข้าว่าต่อมาคนเข้ามาในนี้ก็จะรู้หมดแล้วความเป็นมา
อ่า ใช่ครับ โดยเฉพาะเนี่ยป้ายเนี่ยที่ผมเรียนฮะเห็นไหมฮะฮิจเราะห์เห็นไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เขียนเลย
อันนี้ป้ายเนี้ยนะครับก็มีคุณปู่ของทางคณะกรรมการของเราเนี่ยนะครับได้เป็นผู้
อ่ะ
ตอกเป็นผู้สลักด้วยมือนะครับ
สลักเออผมดูว่าเนี่ยไม่ใช่เขียนนะ
สลักด้วยมือนะครับคือที่นี่จะมีอยู่ซอยหนึ่งเรียกว่า ตอกช่างนาคเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ว่านี่แหละฮะคนมาทำเรื่องของแหวนทองแหวนนาค
แหวนทองแหวนหน้าแต่ที่ที่ที่มันดีตรงนี้ผมรู้สึกว่าอากาศมันดีตลอดถ้ามาที่นี่เพราะว่ามันเราอยู่ริมแม่น้ำไง
อากาศมันดีตลอด มันอยู่ริมแม่น้ำใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้เรายังใช้ท่าน้ำอยู่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ตลอดเอ่อต้องเรียนตรงๆว่า เอ่อตึกแดงจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีในหลวงทั้งสองพระองค์ด้วยนะครับก็คือว่า เอ่อพระองค์ท่านนั้นได้มอบเอ่อเป็นเขื่อน
อ่าผมต้องบอกว่าเรื่องน้ำเซาะเนี่ยสำคัญมาก
ทำเขื่อนให้ ใช่ครับพระองค์ท่านทำเขื่อนให้นะครับอ่าพระองค์ท่านทำปั๊มปั๊ม automatic
อ๋อปั๊มออโตที่มันจะดูดน้ำออกไป
ถ้าพอน้ำเข้ามาลงลงบ่อนี้จะดูดน้ำออกเลย
ด้วยอัตโนมัติเลย
โดยอัตโนมัติเลยพระองค์ท่านก็เป็นผู้พระราชทานให้กับมัสยิดกุฎอิสลามตึกแดงแห่งนี้ด้วย
อืม อืม
ทางเราก็แค่ตกแต่งทำอะไรพวกนี้ในหลวงรัชกาลที่สิบก็นำนำมา
สานต่ออยู่
สานต่อนำกลับมาคืนเราแล้วเราก็ตกแต่งด้วยกับทางของเราเองให้มันเข้ากันกับแบบโมกุลโบราณซึ่งโมกุลโบราณอันนี้คือส่วนสำคัญที่ดูไม่ยากก็คืออะไรฮะ
อืม อืม อืม
ก็คือ โดม โดมจะเป็นทรงหอมใหญ่ความใช่ครับผมใช่ครับผมเราจะไม่เหมือนกับทาง
หอมใหญ่ความใช่ ถ้าว่าเอกเอกลักษณ์กันมาตั้งแต่คนคุณเห็นมาริมแม่น้ำนี่ก็เห็นแล้วนะ
เอกลักษณ์เลย ใช่ครับผมใช่นี่คือสไตล์โมกุลโบราณ
ใช่พอบอกหอมใหญ่ผมบอกใช่เลย
ใช่เลยใช่ครับบัง
เราจะไปไหน เราจะทำอะไร อย่าลืมตัวลืมใจ
คนชุมชนแถวนี้เขาก็ยังอยู่ร่วมเขาอยู่ร่วมกันใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเป็นอิสลามหรือจะเป็นอะไรอยู่ร่วมกัน
น่ารัก นี่คือโอ้โห ร้อยร้อยหกสิบร้อยหกสิบหกปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีประวัติศาสตร์
แต่จริงๆย่านเนี้ยดูเหมือนจะเป็นคนจีนเยอะด้วยซ้ำไปนะ
ใช่ครับ มีคนจีนนี่ก็ดูเลยฮะ
เพราะเนี่ยมีมี
เเราอยู่กำแพงเดียวกันกับ ศาลเจ้าเลยเดินหน้าไปเดินไปขออนุญาตนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ จะบอกว่าเห็นเราเห็นศาลเจ้า
อ่าเห็นแล้วใช่ไหมศาลเจ้าเนี่ยครับผม
นี่นะ
เนี่ยฮะ จะเป็นคือเราอยู่กันมาโดยไม่มีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเลยอยู่มันพร้อมๆกันกับเรานี่แหละครับผมก็เป็นร้อยปีซึ่งเอ่อก็จะมีศาลเจ้าพ่อกวนอูศาลเจ้าพ่อเสือที่เป็นศาลเจ้าที่
คือคือนี้ก็อยู่มานานแล้วเหมือนกัน อืม อาศาลเจ้าพ่อเสือก็ดังแถวเนี้ย
ที่ดังห้าที่ว่าซึ่งเราก็อยู่กันด้วยกันด้วยดีมาตลอดนะประธานชุมชนก็ก็เป็นที่ที่รักใคร่ของเราชาวมุสลิมด้วยครับผมนั้นเลยครับผม
คือที่นี่ถ้าเกิดใครอยากจะช่วยอยากจะบริจาคช่วยเหลือกันก็มาที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับเรียนเชิญมีมีบัญชีมัสยิดมัสยิด
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ง่ายนะเดี๋ยวนี้เราสามารถเข้าไปใน
เดี๋ยวผมจะ ฮะ
Google ได้เข้าไปใน Facebook
ได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งส่งให้กับบางวิชาเผื่อว่าประชาสัมพันธ์ถ้าอยากจะทำบุญเป็นเขาเรียกว่าอะไรสดกอยาริยะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับก็คือมันไม่ขาดสายจนเราเสียชีวิตไป
อืม
ก็ทำเข้าที่มัสยิดได้
เพราะผมรู้สึกว่า
ครับ
อิสลามเองอ่ะแล้วก็อยู่ทั่วไปหมดเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยู่ในเราช่วยกันได้ทั่วถูกไหม
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นทุกที่อ่ะมันก็สามารถที่จะบริจาคเพราะอิสลามเนี่ยมักจะมีการว่าคุณมีแล้วคนอื่นเขาต้องอยู่ต้องแบ่งปันต้องแบ่งปัน
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่นั่นก็คือการ
อืมเนี่ยจุดเสน่ห์ของเราที่
อ่าสดกอการสกาด
เนี่ยอันเนี้ยสำคัญ
นี่ก็คือเพื่อนซึ่งเราทำทุกปีทำทุกปีโดยแจกที่สวนสมเด็จย่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อนี่เท่ากับเนี่ยมันติดกับสวนสมเด็จย่า
ใช่ครับเนี่ยสวนสมเด็จย่าก็คือเชื้อชาติศาสนาอะไรตรงนี้ก็คือสามศาสนาสี่ความเชื่อ
อืม
สามศาสนาก็คืออะไรหนึ่งอ่าศาสนาพุทธ
พุทธ
สองศาสนาอิสลามสามศาสนาคริสต์
อืม
ครับและสี่ความเชื่อคืออะไรก็คือพุทธ
อืม
อ่าอิสลามคริสต์แล้วก็จีน
อืม
จีนก็คือพุทธเหมือนกันนะฮะก็แต่ว่าเขามีความเชื่ออีกแบบหนึ่งในรูปของอ่าพระอ่าพระพระพุทธเจ้านะแต่แต่ละพระองค์ก็จะไม่เหมือนกันอ่าแต่เราอยู่ด้วยกันแบบปองดองสงบสุขแล้วก็มีอะไรช่วยเหลือกันเพื่อให้กับทุกทุกทุกคนที่อยู่ในชุมชน
ใช่ถูกต้อง อีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนกัน อืม อ่าคือให้ไม่แบ่งแยกศาสนา
นะฮะ ให้ไม่ได้แบ่งแยกศาสนาใดเลยไม่ได้แบ่งแยกในเชื้อชาติอะไรไม่ได้แบ่ง
อืม
เพราะว่าไทยรักกันไทยรักกันมองตาก็รู้ใจ ไทยรักกันไทยรักกันสื่อสารด้วยหัวใจ แม้ต่างกันทางศาสนาไม่มีปัญหาเรารักกันได้ด้วยมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงใยในแผ่นดินนี้ คือแผ่นดินไทย